วันนี้มีของเล่นใหม่มาด้วยนะทุกคน อย่าบังกล้องสิลูก
ติดต้นไม้
ในที่สุดก็ได้มาครอบครองนะคะ อันนี้คือวอลแวร์กับพ่อแมวนานมากว่าเราอยากได้เครื่องนี้มาก ของ Dyson นะคะ ยืนหนึ่งเลยแบรนด์นี้คือเป็นทั้งเครื่องฟอกอากาศแล้วก็มีพัดลมในตัวด้วย มันดีมากทุกคน นอกจากจะช่วยเรื่องทำให้อากาศสะอาดแล้วเนี่ย พัดลมยังช่วยให้อากาศในห้องหมุนเวียนได้ดีขึ้นด้วยนะคะ มายูสงสัยเหรอคะ มายูสงสัยว่าลมออกมายังไงใช่ไหมลูก มีน่าก็มีความอยากรู้อยากเห็นนะคะ
พัดลมมันเย็นใช่ไหมไม่อยากลุกจากตรงนั้นใช่ไหมลูก
แต่เย็นจริงนะ เนี่ยทุกคนมันมีรีโมทด้วยมันสะดวกมากเลยอะเราชอบตรงที่อันนี้คือโหมดกลางคืน ก็คือจะทำให้เสียงเงียบนะคะ แล้วก็อันนี้คือปรับสวิงนะคะ อันนี้ก็ปรับแรงลม แล้วก็สามารถเปิดปิดพัดลมได้เลยตรงนี้เลย คือดีมาก ตัวนี้นะคะเขามีฟิลเตอร์มาตรฐาน เอ พี เอ เอส สาม ทั่วทั้งเครื่องเลย ลดปัญหาเรื่องของฝุ่นไร้ขนกำจัดกลิ่น คือดีมากๆค่ะทุกคน เพราะว่ามันสามารถกรองอากาศเล็กถึง พี เอ็ม ศูนย์จุดหนึ่ง ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ทั้งตัวเครื่องมีการซีลปิดเพื่อให้มั่นใจว่าอากาศที่เสียที่กรองแล้วจะไม่วนกลับมาอีก นอนตากพัดลมมีความสุข เย็นใช่ไหมลูกหืม คือทำงานถนัดเขาเลยนะคะให้นอน เนี่ยทุกคนหน้าจอเขาก็จะมีแบบว่าเป็นสีขึ้นมาบอกบอกแบบคุณภาพอากาศตอนนี้นะคะ ถ้าสีเขียวอย่างเงี้ยก็คืออากาศดีนะคะ แต่ถ้าเป็นสีแดงก็คืออากาศแย่นะคะ และอันนี้สีส้มอะอากาศอะไรอะ
ก็เกือบจะแดงแล้วนะ
<laughs> คือที่เราชอบชอบตัวเนี้ยทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือไม่มีใบพัด พอไม่มีใบพัดอะมันทำให้แบบไม่เป็นอันตรายอะทั้งแบบทั้งกับเด็กเล็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงอะ และสองก็คือแบบพอไม่มีใบพัดใช่ไหมขนพวกขนแมวอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เข้าไปติดที่ใบพัด มันทำให้แบบว่าทำความสะอาดง่ายทุกคน แต่ตอนนี้ดูท่าทางมันจะไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศและพัดลมแล้วมันจะกลายเป็นของเล่นของบูชมพูแล้วนะคะ ดูนางพ่อแมวไปแกล้งเขา
เบอร์เจ็ดแล้วยังไม่หนีเลย แปด เก้า สิบ
มาบอกแรงๆเลยพ่ออ้าวสิบ
หนีแล้ว อ้าวชอบอีกยืน
อีกข้อดีของการไม่มีใบพัดนะคะ ก็คือมันทำงานเงียบมาก แทบไม่มีเสียงรบกวนเลยระหว่างทำงาน นอกจากนี้นะคะยังมีเซ็นเซอร์พิเศษที่ตัวจับสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่เป็นสารก่อมะเร็งซ่อนอยู่ตามพื้นไม้เฟอร์นิเจอร์ผ้าม่านหรือวอลเปเปอร์ได้หมดเลย อย่างบ้านเขาเนี่ยมีครบเลยช่วยได้มากเลยค่ะ เนี่ยทุกคนเราถ่ายให้ดูเลยว่า ระหว่างที่เปิดมาเนี่ยวันนี้เปิดเกือบทั้งวันแล้วนะคะ ไม่มีขนติดเลย
แต่มีน้องแมวมาติด
<laughs> แต่มีหัวส้มมาติดนะคะ สงสัยหัวส้มจะถูกใจนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยเขาผ่านการทดสอบประสิทธิภาพในพื้นที่จริงมาทุกคน ไม่ได้มีพัดลมช่วยหมุนเวียนอากาศ ผลลัพธ์คือฟอกอากาศภายในห้องขนาดได้สูงถึงสามเมตรเลยค่ะ ก็สรุปรวมๆนะคะว่าเครื่องฟอกอากาศพร้อมพัดลมในตัวของ Dyson ตัวนี้นะคะ เราว่ามันเหมาะกับบ้านที่แบบกังวลเรื่องความปลอดภัยทุกคน คือเครื่องฟอกอากาศตัวนี้มันดีมันมันตอบโจทย์ คือมันสามารถเป็นทั้งเครื่องฟอกอากาศให้สะอาด แล้วก็มีพัดลมในตัวช่วยให้อากาศในบ้านหมุนเวียนได้ดี และอีกอย่างหนึ่งคือที่เราชอบเป็นพิเศษก็คือมันสวยทุกคน แบบว่าวางแล้วบ้านดูหรูดูแพงดูสวยรวยขึ้นมาทันทีอ่ะ โดยที่แบบไม่มีอะไรเลย แค่วางไว้เฉยๆบ้านก็ดูสวยขึ้นมาเลยทุกคน เราว่าถ้าใครที่แบบกำลังมองหาหรือสนใจอยู่นะคะ ก็สามารถลองไปดูได้นะตามช็อป Dyson ในห้างสรรพสินค้าทั่วไป หรือว่าผ่านช่องทางออนไลน์ของ Dyson ก็ได้นะคะ ทำไมความวุ่นวายบ้านนี้มันเยอะจังเลยเนี่ย เดี๋ยวคู่หนึ่งก็มวยปั้ม อีกฝั่งหนึ่งก็ศัตรูพืช เราจะกำจัดอันไหนก่อนดีคะพ่อแมว อย่างบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ เขาแนะนำเลยว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆค่ะตัวเนี้ย คือแบบทั้งคุณภาพอากาศ กลิ่น ความปลอดภัย ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วย แฮปปี้ทั้งคนทั้งสัตว์อะทุกคน ไม่ว่าใครจะเล่น ใครจะเสียงดัง ใครจะโวยวาย จะทำอะไรนะคะ แค่นี้ก็จะขอนอนอยู่ตรงนี้ค่ะ